ก็สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม ชุดนี้เป็นปลาลูกนอกนะครับผมเป็นปลาที่คัดไว้นะครับผม คัดได้มาทั้งหมด60ตัวนะครับผมขายไปหมดแล้วนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้ครับผมประมาณ20ตัวได้ครับผม ก็ จะไปลงที่ร้านนะครับผมก็เป็นปลาคุณภาพนะครับลองดูนะครับผม พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจก็ลองดูที่ร้าน ANC ปลาคาร์ฟได้นะครับผมที่ถนน2นะครับผม โทรมาได้นะครับผม 0655484833 นะครับผม ก็ทุกตัวครับผมเป็นปลาคัดครับลวดลายดีครับผมแท่นสวยครับผมใครชอบลาลูกนอกแบบคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แรงก็ลองสะกิดมานะครับ
ครับผมชุดนี้ก็เป็นปลาขนาด 7-8 นิ้วนะครับผมก็ขายเป็นปลาคละเกรดนะครับผมก็ตัวละ 80 บาทนะครับผมถ้าใหญ่ขึ้นมาเป็น 8-9 นิ้วก็ราคาตัวละ 20 บาทนะครับผม
นี่ครับผมก่อนปล่อยผมก็จะลอยน้ำมาไปสักประมาณ15 นาทีนะครับผม เราค่อยปล่อยปลาลงไปนะครับผม ก็ปลานี้ก็เป็นตั้งแต่ชุดเมื่อวานนะมาลงนะ ก็โอเคว่ายก็ดีก็ได้ครับผมแข็งแรงครับผมทุกตัว ก็ยังลงปลาไม่ทันเสร็จนะครับผมก็มีลูกค้าครับจากพันธมิตรนะครับผมก็มาสั่งปลาตัวเล็ก7นิ้ว พร้อมกับปั๊ม2,500นะครับ AP 2,500ตัวหนึ่งครับผม ส่วนปลาไซส์10เซน40เซนก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้มีทั้งหมด23ตัวนะครับผม ก็เอามาหมดบ้านนะครับผมปลาชุดนี้ไม่มีเหลือแล้วนะครับผมที่บ้าน ต้องบอกว่าที่ร้านนะครับผมมืดครับผม สู้ที่บ้านไม่ได้ที่บ้านแสงแดดดีกว่า ถ้าถ่ายคลิปปลาทีมันจะออกเป็นแบบมัวๆมากครับสีแดงเกินจริงมากครับผม บวกกับเจอไฟเข้าไปยิ่งแล้วใหญ่เลยครับผม
ครับผม FC หรือพี่ๆท่านไหนสนใจที่อยากจะเจอเห็นตัวปลาตัวจริงๆก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผมที่ร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับสนามหลวง2นะครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ รับชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผม